สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ ดิฉันชื่อว่านางสาวจิตชญา บุญสนิท ชื่อเล่นจอยค่ะ ดิฉันเกิดวันที่ 3 พฤษภาคม 2545 ตอนนี้อายุครบ 19 ปีแล้วค่ะ ค่ะสำหรับบ้านของดิฉันนะคะ อยู่ที่บ้านคำพ่อปาตำบลไร่น้อยอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนบ้านนามึนนะคะ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขางานการบัญชี ที่วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาต่อระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขางานการบัญชีที่วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี ตอนนี้อยู่ปี 2 แล้วนะคะ อาชีพที่อยากเป็นในอนาคตอยากเป็นครูค่ะ เพราะว่าอยากสอนหนังสือนักเรียนค่ะ ค่ะ เราก็รู้จักกันไปบ้างแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย